คุณ เอ็น เอ็น ดับเบิลยู นะครับ ขอสอบถามมุมมอง Costco กับ Walmart ได้ไหมคะ Costco กับ Walmart เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งคู่เนาะแต่มีความแตกต่างอยู่ที่วิธีหาลูกค้าแล้วก็ความ loyalty Walmart เป็นซูเปอร์ที่ดีครับ เปรียบเทียบก็น่าจะประมาณแมคโครบ้านเราอะก็คือของขายไม่แพงมีของให้เลือกเยอะ แต่ที่ผมชอบ Costco มากกว่าคือ หนึ่ง มันมี Membership แบบรายปีนะครับ นั่นแปลว่าลูกค้าที่ซื้อ Membership ก็จะพยายามซื้อแต่ Costco แล้วผมก็ชอบความ stickiness คำเดิมเนาะก็คือซื้อ หนึ่ง ปีอย่างน้อยๆ หนึ่ง ปีนั้นอ่ะเขาก็จะพยายามซื้อแต่ของใน Costco เนาะเพราะเขาจ่าย Member ไปแล้ว แล้ว Member มันก็โตทุกปี ส่วน Walmart อ่ะมันไม่ได้มีความผูกพันอะไรแบบนั้นก็คืออยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อ แล้วก็เท่าที่ research มาก็คือของใน Costco อ่ะจะถูกกว่า Walmart ซะส่วนใหญ่นะครับก็คือเราเลือกซูเปอร์จากอะไรก็ซื้อจากของถูกแล้วก็ของดีใช่ไหมซึ่ง Costco ของเขาก็โอเคครับแล้วก็ผมไปลอง search เล่นๆมาเนี่ยผมเจอเว็บนี้ Heavenly Homemakers นี่น่าจะเป็นคุณแม่บ้านคนหนึ่งนะครับที่ทำเว็บแบบบ้านๆเลย เขาได้ไปเปรียบเทียบมา นี่เขาไปช้อปปิ้งกับลูกเขาเปรียบเทียบ Costco กับ Walmart จะเห็นว่าของส่วนใหญ่เนี่ยมันจะประมาณนี้ Chicken Leg Walmart หนึ่งจุดสี่สอง ต่อปอนด์ที่ Costco ศูนย์จุดเก้าแปด ต่อปอนด์นี่ก็คือมันจะขี่กันอยู่อย่างเงี้ยครับทุกอย่างเลย แล้วเขาก็มาเปรียบเทียบอีกถึงราคามันจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่ว่า Quality ที่ Costco สำหรับคุณแม่บ้านคนเนี้ยเขารู้สึกว่ามันดีกว่า แล้วก็ของออร์แกนิกอะที่ Costco อะมันราคาเท่ากันหรือว่าน้อยกว่าของ non organic ของ Walmart ซะอีก แล้วเขาก็ตั้งคำถามอีกว่าเขาจะยังช็อปที่ Walmart อยู่ไหมก็บอกว่าแน่นอน เพราะว่าเขาเดินทางไปที่ Costco เนี่ยได้แค่เดือนละครั้งอย่างมากนะครับก็คือบ้านเขาไกลอ่ะนั่นแปลว่า Costco มันยังมี room ให้โตอีกในอเมริกาถูกไหมอ่าถ้า Costco เปิดข้างบ้านเขาเขาก็จะไปเข้าแต่ Costco อ่าอยากยกตัวอย่างประมาณนี้ ข้อ สอง ก็คือราคาเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเคยไปดูสัมภาษณ์ ซี อี โอ ไหม เขาให้แนวคิดประมาณเจฟเบซอสของ Amazon นะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยก็คือ CUSTOMER FIRST ครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นลูกค้าคือที่หนึ่งไม่รู้มีใครเคยไปอเมริกาไหม แต่ถ้าเราซื้อของ Costco แล้วเราอยากจะ return อะไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าร้านหรือเราเป็นคนผิดเขาจะให้เราคืนของและคืนตังค์ครับ ยกตัวอย่างกระทู้นี้นะครับ อันนี้จากเว็บ Reddit นะครับ Reddit ก็เหมือนพันทิปของบ้านเราแต่ว่าเป็น worldwide กว่าทั้งโลกใช้นะครับ คนนี้เขามาเขียนในกระทู้ Costco ว่าเขาเพิ่งมีประสบการณ์กับการคืนของของ Costco เขาบอกว่าตั้งแต่เป็นอายุ member มา สิบ ปี เขาจำได้ว่าเขาเคยคืนของแค่ หนึ่ง หรือ สอง ครั้งเท่านั้น ครั้งแรกก็คือตอนที่อาหารของเขาอะซีลที่แปะอาหารอะมันขาดซีลขาดก็แปลว่าอาจจะมีคนเปิดไปแล้วเลยเงี้ยก็ก็คืนของ อันนี้ก็ก็ควรจะคืนได้เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าอีกอันนึงครับ last April เขาบอกว่าเขาซื้อ system กล้องวงจรปิดมาครับ ก็คือทั้ง system เลยนะ ก็คือทั้งหนึ่งบ้านจะมีพวกสายพวกกล้อง หก เจ็ด แปด ตัวอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันอยู่ในกล่องมาสักพักเสร็จแล้วเขาก็เอาไอ้หกตัวจาก แปดเขาซื้อมา แปด ตัวเขาติดตั้ง หก ตัวนั้นปีนบันไดขึ้นไปติดตั้งที่ตามกำแพงตามจุดต่างของบ้านเขา แต่พอติดไป หก ตัวปุ๊บเขาก็มานั่งรีวิวว่ากล้องมันทำงานเป็นยังไงบ้าง เขาพบว่าไอ้วิดีโอที่เขาเห็นนะครับมัน laggy มากก็คือแบบไม่ชัดกระตุกตลอดเวลามันใช้ไม่ได้ เขาก็คิดถึงสิ่งที่เขาเคยอ่านในโพสต์ของ Reddit ที่นี่ก็คือโพสต์ Reddit ที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น positive อะครับก็คือเขามาชมว่า Costco คืนของได้ดีมากๆ ใครว่างก็มาลองไล่อ่านดูก็ได้ เขาก็เลย กลับไปที่ที่ที่เขาซื้อมาแล้วก็ถามว่าเขาคืนได้ไหม คือเขายังไม่ได้แกะกล้องออกมานะ เพราะเขาติดไปแล้ว หก ตัวเขาแค่มาถามก่อนว่าคืนได้ไหม เขาบอกว่ามีพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งต้องเดินไปถามกับ supervisor ก็คือ manager ที่ใหญ่กว่าเขาอะแล้วแป๊บเดียวเขาก็ตอบกลับมาว่าได้ ซึ่งเขาต้องถามย้ำอีก เพราะว่าไอการไปถอดกล้องออกมา มันเป็นงานที่เหนื่อยนะ ติดกล้อง หก ตัวไปแล้วเงี้ย มันก็เป็นชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเขาต้องปีนบันไดขึ้นไปเอากล้องออกมาอย่างเงี้ยเขาถามย้ำไปเขาบอกว่าแน่นอน same answer ได้เหมือนเดิม ก็คือเขารู้สึกว่าตกใจมากแล้วเขาก็รู้สึกดีกับประสบการณ์นี้ แล้วเขาก็ได้ทุกอย่างคืนมา ทั้งตัวกล้องตัวสายที่เขาคิดว่าเขาอาจจะแบบคืนแค่สายอย่างเงี้ยเพราะว่าสายไม่ดีหรือเปล่าเอาแค่สายใหม่ไปอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เขาบอกว่าพนักงานบอกแค่ว่าขอดูบัตรสมาชิกได้ไหมแล้วเขาก็swipe บัตรแตะการ์ดที่เขาจ่ายตังค์ไปเพื่อคืนเงินเขาแค่ถามว่ากล้องมันเป็นอะไร เจ้าของกระทู้เขาก็แค่เอาวิดีโอจากโทรศัพท์เขาอะให้พนักงานดูแป๊บเดียวเขาก็คืนตังค์ได้เลยภายใน สาม นาที มีร้านที่ไหนในไทยคืนตังค์ได้ภายใน สาม นาทีบ้างครับ บอกผมทีผมไปซื้อแต่ร้านนั้น <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆยกตัวอย่างให้ดูว่า CUSTOMER FIRST ของเขาอ่ะมันระดับนี้นะ เช่นเดียวกับลูกรักผมนะครับ Amazon นั่นแหละครับ เลื่อนลงมาคอมเมนต์ก็ไปในทิศทางเดียวกันหมด ตัดมาที่ Walmart สิ่งที่ผม search แล้วเจอ และสิ่งที่ได้ยินมาตลอดก็คือ Walmart ดูแล employee ได้ห่วยมาก นั่นแปลว่าอะไร เขาดูแลพนักงานเขาห่วย เขาก็ดูแลลูกค้าเขาห่วยด้วย ไอ้เส้นบางๆแค่นี้แหละครับทำให้ผมเลือก Costco มากกว่า Walmart แต่ว่าเหตุผลหลักที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Membership ครับ แล้วผมก็มาเช็คงบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดมากของ Walmart กับ Costco สิ่งที่ผมเห็นแล้วแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือ revenue ครับ สิบ ปีนี้ Walmart โตมาแค่ สามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เฉลี่ยต่อปี ส่วน Costco เลขอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อมาที่อยากไฮไลท์ก็คือ cash and debt ครับ Walmart ใช้หนี้นำในการสร้างธุรกิจแต่ Costco อะครับ cash เขาเยอะกว่าหนี้ก็คือถ้าเขาอยากปลดหนี้ทิ้งเลยเขาสามารถทำได้ทันที แต่ไม่ใช่ว่า Walmart จะไม่มีข้อดีเลย ข้อดีของ Walmart ก็คือเขาจ่ายปันผลเยอะครับ ซึ่งเป็นอัตราที่เติบโตขึ้นทุกปี แล้วก็ซื้อหุ้นคืนทุกปีอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเห็นไหมลดลงตลอด แต่ที่น่ากังวลของ Walmart ครับ คือเขากำลังลงทุนเกี่ยวกับด้าน e-commerce ซะเยอะก็คือพวกช้อปปิ้งแล้วให้ไปส่งของถึงบ้านอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันคู่แข่งเยอะครับ แล้วก็ลงทุนเยอะโลจิสติกอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ซึ่งอาจจะขัดกับข้อดีเดียวของ Walmart ในตอนนี้ก็คือซื้อเพื่อเอาเงินปันผล เพราะว่าถ้าเขาต้องลงทุนเยอะแปลว่าเขาอาจจะจ่ายปันผลในอนาคตอะได้น้อยลงครับตัดภาพมาที่ Costco นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะตัว Free Cash Flow Yield เนี่ยจะน้อยกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ปันผลนะครับก็คืออัตราปันผลนะโตนะ แต่ว่าจะค่อนข้าง flat ที่ไอ้ peak peak เนี่ยก็คือปีที่เขากำไรเยอะเยอะมากๆจริงๆนะครับเขาก็เลยปันผลเยอะหน่อย Cash to Debt นี่อย่างที่บอกว่าเขามี cash เยอะกว่าหนี้ของเขาทั้งหมดนะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้ซื้อหุ้นคืนนะครับแล้วก็ปันผลน้อย CAPEX ก็เยอะขึ้นเหมือนกันเพราะว่า Costco เองก็ลงทุนด้าน e-commerce เหมือนกันนะครับสิ่งที่อยากให้ไฮไลท์ของ Costco แล้วที่ผมชอบมากเลยนะก็คือ card holder เขาโตขึ้นทุกปีใช่ไหมครับในขณะที่ renewal rate ของเขาก็สม่ำเสมอมากอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดแปด เก้าสิบสามแถวนี้ เก้าสิบ กว่าหมดเลย renewal rate ก็คืออัตราที่สมาชิกเก่าครับเขาต่ออายุสมาชิกสมมติผมซื้อปีนี้ปีหน้าผมต่ออีกผมต่ออีกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ยิ่งสูงก็คือยิ่งดีครับ เก้าสิบสอง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์แปลว่าจาก ร้อย คน เก้าสิบสอง คนต่ออายุก็คือดีมากครับ Free Cash Flow ดี Net Income โตตลอดขยาย Warehouse อยู่อย่างต่อเนื่องครับ ก็คือเอากำไรมาลงทุนต่อไปเรื่อยๆ เพื่อขยายอย่างที่เห็นในเว็บเนาะเพราะว่าบ้านคุณแม่บ้านคนนั้นอ่ะเขาก็ยังไกลจาก Costco อยู่ผมคิดว่ามันมี room ในการโตถึงแม้ว่าจะเป็นภายในประเทศนะ แต่ถ้า Walmart อย่างเงี้ยครับเขาเริ่มไป global มากขึ้นแล้ว ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับสองอัน แต่ถ้าเป็นผมผมจะเลือก Costco จากสิ่งที่ผมเห็นนะตอนนี้ผมไปนั่งคุยกับ ChatGPT มาด้วยครับพอดีผมไปต่ออายุใบขับขี่มาแล้วมันรอนานมากครับเป็นชั่วโมงผมก็เลยนั่งคุยกับ ChatGPT ไปเลยแล้วหนึ่งใน topic ที่ผมคุยก็คือนี่ครับ Costco or Walmart ผมอยากรู้เลยว่ามันคิดว่าอันไหนอ่ะเป็นการลงทุนที่ดีกว่าเขาก็ไฮไลท์มาครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านคร่าวๆให้ฟังนะครับข้อที่หนึ่งเลยก็คือราคาของหุ้นเนาะเขาบอกว่า Costco โดยรวมแล้วอดีต outperform Walmart ในราคาเนาะก็คือราคาหุ้นโตมาได้เยอะกว่า driven by strong membership growth and loyal customer base ก็คือสิ่งที่ผมชอบที่ผมพูดไปแล้วก็คือ membership เขาอะโตอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ customer base เขาอะต่ออายุตลอดทุกปีทุกปีทำให้มันเกิดความ loyalty เนาะส่วน Walmart เช่นเดียวกัน more stable แล้วก็โตช้ากว่า แต่ว่ามั่นคงกว่า ก็คือราคาเขาอะจะเหวี่ยงไม่แรงเท่า Costco แต่ว่าถ้าใครชอบแบบไม่อยากเห็นพอร์ตแดงนานๆ เยอะๆ Walmart ก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ Revenue growth and business model Costco relies heavily on its membership based model แปลว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับไอตัวสมาชิกเนี่ยของ Costco เพราะว่าเขาสร้างรายได้มาจาก annual fee ก็คือสมาชิกรายปี นั่นทำให้ margin ของเขาค่อนข้างน้อยครับ แต่ลูกค้าปริมาณเยอะมาก ส่วน Walmart more diversify ก็คือเขามีทั้งต่างประเทศมี e-commerce แล้วเขาก็เพิ่งไปซื้อบริษัท Flipkart มานะครับ แล้ว Flipkart คืออะไร Flipkart ก็คือบริษัท e-commerce ของอินเดียจดทะเบียนที่บริษัทสิงคโปร์ก็คือเขาพยายามลงทุนในด้าน e-commerce ด้วย แล้วก็ไป international มากกว่า ก็ถ้าใครชอบให้มัน globalize มากขึ้น ก็อาจจะชอบ Walmart มากกว่า ส่วนข้อที่สามเป็น margin เนาะแน่นอนว่า Costco margin จะเล็กลงเพราะเขาขายเป็น member แต่ว่าเขาเน้นให้ member ของเขาอะกลับมาใช้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ Walmart margin เยอะกว่านิดนึง แต่ว่าไอสิ่งที่เขา diversify ครับเขาต้องลงทุนเยอะ capex ก็เลยเยอะ แล้วก็ operation อ่ะมันก็จะมีราคาเยอะกว่าพนักงานเยอะกว่าอะไรประมาณนี้ครับข้อที่สี่ e-commerce กับ future growth Costco เขาไม่ได้สนใจ e-commerce มากขนาดนั้นครับโตค่อนข้างช้า แต่ว่าเขากำลังโต online grocery อยู่ ซึ่งผมคิดว่าเป็นอนาคตที่ดีนะครับ ส่วน Walmart ลงทุนเยอะมากใน online retail ก็คือขายของออนไลน์ แล้วก็แข่งโดยตรงกับ Amazon เลย ข้อที่ ห้า ความมั่นคงกับปันผล Costco ต่ำกว่า แต่ว่าเวลาที่เขากำไรเยอะๆครับปีไหนอ่ะเขาก็จะมีปันผลพิเศษให้ ส่วน Walmart มีปันผลที่เยอะกว่าที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็โตขึ้นทุกปีครับ อย่างที่บอก valuation Costco Trade พี อี สูงมากครับตอนนี้มันเกินเลขนี้แล้วด้วย ส่วน Walmart อะถ้าดู พี อี ก็คือถูกกว่า โดยสรุปแล้วมาดูกันว่า ChatGPT ชอบอันไหน ChatGPT บอกว่าถ้าชอบ growth focus ไป Costco เลย แต่ถ้าชอบความมั่นคงปันผล Walmart ถูกกว่า แล้วก็เหวี่ยงน้อยกว่าเวลาเกิดวิกฤตประมาณนี้ ผมเห็นด้วยกับทุกอย่างที่ ChatGPT พูดมาเลยนะครับ ถึงข้อมูลเขาอาจจะไม่ได้อัปเดตล่าสุด แต่ว่าเราไปดูตัวเลขกันมาแล้วก็ประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบมั่นคง ช้าๆ ชัวร์ๆก็ Walmart แต่ต้องระวังอนาคตเขาไป take over บริษัทนู้นบริษัทนี้มาไอ้บริษัทที่เขาไปซื้อมามันช่วยเขาจริงๆไหมไม่ใช่มาซื้อแล้วก็ไปดูดเงินจาก business หลักเขา แล้วเขาก็กำลังขยายไปต่างประเทศ ก็ต้องดูด้วยว่าต่างประเทศที่เขาไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ revenue ของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะออก flat แล้วไม่ได้โตเท่าไหร่ไม่หวือหวา อย่างที่บอกว่า สิบ ปีย้อนหลังนะมันแค่ สามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์เองต่อปีเนาะส่วนถ้าเป็นผมอ่ะผมจะซื้อ Costco ก็โอเคเข้าใจแล้วว่ามันแพงมันแพงกว่าเยอะเลย แต่ตัว พี อี อะครับที่ ห้าสิบห้าเนี่ยตอนนี้ถ้ารายได้เขาโตขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ถูกลงเอง ผมเลยไม่ได้ให้ค่า พี อี ขนาดนั้น แต่เข้าใจครับว่าตอนนี้มันแพงมันแพงมากๆครับ ก็ถ้าอยู่ดีมันมีการเทอะไรขึ้นมาก็อาจจะซื้อครับ แต่ทั้ง สอง ตัวผมมองว่าเป็น defensive ทั้งคู่อะถ้าเกิดวิกฤตอะลงไม่แรงทั้งคู่ครับ แต่แค่ Walmart อาจจะลงแรงน้อยกว่า แต่ทั้งคู่เป็นบริษัทที่ดีครับ ยังไงคนก็ต้องซื้อของทำกับข้าวทุกวันซื้อของในซูเปอร์แต่ถ้าถามความเห็นผมอย่างที่บอกไปทั้งหมดผมเลือก Costco ครับประมาณนี้หวังว่าจะได้ไอเดียนะครับ